สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนหัวข้อที่หนึ่งคือข้อมูลค่ะ ไปพร้อมจะเรียนกันยังคะเด็กๆ ไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะอ่ะ ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อ่าในที่นี้แบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งคือข้อมูล สอง การรวบรวมข้อมูลค่ะ นะคะ ข้อมูลเรามาดูความหมายของข้อมูลนะคะ ข้อมูลเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้ในรอบๆตัว อ่า อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ร้านขายผักผลไม้นะคะ อย่างเช่น อ่ากะหล่ำปี อ่า หัวหอมมันฝรั่ง อ่า ข้อมูลที่เป็นแบบตัวอักษรนะคะ พวกนี้นะคะ อ่า และอย่างข้อมูลที่เป็นแบบตัวเลขก็จะเป็นกิโลละยี่สิบบาท อ่า กิโลละสิบบาท ห้าบาท อ่า ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลตัวเลขนะคะ ข้อมูล อ่า ตัวอย่างเช่น วันนี้ฝนตก วันนี้อากาศไม่ร้อน และมีสุนัขสองตัว สองตัว ตัวหนึ่งสีดำ อีกตัวหนึ่งสีน้ำตาล อ่ะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลจะเป็นการเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะคะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อมูลคือสิ่งของต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะ ข้อมูลที่นักเรียนสนใจอาจจะเป็นข้อมูลของตัวเอง หรือสิ่งที่นักเรียนพบเห็นจากสถานที่สิ่งของบุคคลหรือสื่อต่างๆนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อมูลนะคะ อย่างเช่นข้อมูลส่วนตัวนะคะ คนเราแต่ละคนนะคะ จะมีข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องอาจเหมือนกันหรือแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลหลายๆประเภท อย่างเช่น ตัวอักษร ภาพ ตัวเลขเป็นต้น อย่าง อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ ประวัติส่วนตัว อย่างเช่นเด็กชายอมรินทร์นะคะ อ่า ชื่อคือเป็นข้อมูลแบบอักษรนะคะ อ่า แล้วก็จะมีรูปภาพ รูปภาพเป็นข้อมูลแบบลักษณะบอกหน้าตานะคะ เด็กชายอมรินทร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอายุ เจ็ด ขวบ อันนี้วันเดือนปีเกิดและอายุเป็นข้อมูลแบบตัวเลขนะคะ ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของเรานะคะ เช่น ชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ ชื่อผู้ปกครอง ข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้สามารถใช้อ้างอิงตัวตนของเราได้ อ่า ตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อมูลของผม อ่า เช่น เด็กชายภูผาประกอบกิจ อายุ เจ็ด ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ อ่า เราจะเห็นว่าข้อมูลสำคัญ เช่นข้อมูลส่วนตัวของเรา เราจะไม่บอกผู้อื่น ยกเว้นผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ เด็กๆรู้ไหมรหัสผ่านของโปรแกรมหรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่า เราได้รับความรู้เกี่ยวกับความหมายของข้อมูลแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าข้อมูลเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้ในรอบๆตัวเรานะคะ อ่า ข้อมูลก็จะมีข้อมูลตัวเลข ข้อมูลแบบตัวอักษร อ่า ข้อมูลแบบรูปภาพนะคะ อ่า หลังจากนี้ อ่า คุณครูจะให้นักเรียน อ่า เขียนข้อมูลส่วนตัวของตัวเองค่ะ คือเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเองนะคะ ตามแบบ อ่า ตามตัวอย่างที่คุณครูให้นี่นะคะ อ่า พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ ในหัวข้อของการรวบรวมข้อมูลนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ